เดี๋ยวลงสนาม
พร้อมจัดเลยตัวตัวเล็ก
ไม่มีใครเชื่อมเกมช่วยพี่เลย พี่ก็ไปลำบาก
นั่งไหมลูก
ดู อาจารย์บอกได้บอลดูก่อนดูก่อนว่ามีคนไม่มีคนแล้วค่อยเลี้ยงถ้ามีคน ง่ายๆก็ส่งไม่ต้องยาก เอาเช็ดหน้าดู
เราได้เราได้
ไปเร็ว ยิงเลย ยิงยิงยิง
ว้าว เมกาต้องเอาตัวสไลด์เข้าไปเลย <laughs> เราตัวใหญ่ เช็ดคอลูกป้องเช็ดหน้าเช็ดคอ
เอาเสื้อไปตากไว้ล้างก่อน
มันเปียก
เปียกมันเปียกเอาไปตากไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่สบายนะลูก
ใส่ตัวยูเมลิตได้ แทนผู้หาขยับดิเฮ้ย
ไปดิไป
เนี่ยยิงแล้วล่ะผู้นี้ต้องยิงแล้วล่ะนี่ ยิง
โอ้ย ไปเอาไอ้ลูกนะถามนะลูกบุ๊กกินเอาไหมนะ
ผู้นี้เอาไว้ยังไม่ลูกเช็ดได้ เช็ดไหมแช่น้ำ ผู้หา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดูตัวประกบด้วยดูตัวประกบด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
ห้ามกระโดดนะกำแพงอ่ะ
ป้าเอาอันนี้ออกจากถุงหน่อยจะเอาถุงพลาสติก
ยังชู ไปบุรี ยิง กินอะไร
กินเลยเช็ดมือหรือยังเช็ดมือแล้วก็กินเลย ต่อไปเตะอีกนะเนี่ยทำไมไม่ถอดเสื้อไปตากไว้ลูก
ถอดเสื้อไปตากก่อนเร็ว
มันจะไม่สบาย
มันไม่สบาย มันร้อนเอาเอาถอดเสื้อไปตากไว้ราวข้างหน้าน่ะ เปียกยอดยอด เอาไปตากไว้ ตากไว้ตรงนั้นราวอ่ะ ตากดีๆ ตาก คุยออกดีๆ เออ กินไปก่อนนะมันเหงื่อยุบก่อนไปใส่ก็เปียกอีก
บอลช่วยไล่บอลบอล
เออ
เออวันนี้บอกว่าย่านเขา เฮ้ยบอกว่าย่านเขา
คุณเคยกันดี
ตัดอ้อนเออ
โอ้ยเสียว
ประตูส่งไปดิประตูส่งไปเลยส่งไป
โอ้
อย่าลูกนะ
สาดยาวเลย ไปข้างหน้า
อย่าล็อกเยอะลูกอย่าล็อก หนึ่งสองออกลูกหนึ่งสองออก
ลูกๆถ้ายิงเข้าก็ดีใจหน่อยนะลูกไม่ใช่แต่โค้ชดีใจลูก
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย <laughs> สวยๆนั่นแหละ เฮ้ย
บอลอย่าไปบอล อย่าไปอย่าไป ข้าวกล่องมาขายนะคะกล่องละสี่สิบบาทค่ะมีหมูทอดกระเทียมแล้วก็อ่า หมูสับ
เฮ้ยเฮ้ย
บอลบอลเร็ว
เฮียเฮียเฮียดิ
บอล
ยิงยิง
ขึ้นดิอ้อนขึ้น
โอ้ยเบกอะ
ยิง นั่นแหละ
โอ้ย
โคตรพอด บอกก็บอกน้องพูดเวลาออกก็ออกมันเปิดหน้าจะเล่นหน้าประตูโคตรพอดนี่ไม่ได้
โคตรพอด
โอ้ย
อย่าเล่นหน้าประตู
เออ
วันนี้มันล็อกลงก็แก๊กก็แก๊กแล้วมันเสียเอง
ไปไกล เออ
วันโอ้ย
คนละไซส์ ยิงเลยยิง
แม่มีน้ำให้พ่อจิ๋วไหม ไปแล้ว
โอ้ กูลิน
ผมสูสีผมสูสี
ระวัง
ไปเองลูก
ขึ้นขึ้นเร็ว
ไปเองยิง กินน้ำแล้ว
เอาอะไร น้ำ
หายแสบแขนหรือยัง เย็นแขน ร้อนแขนไหม
เตะแล้วลูกเตะแล้วแล้วไปหมดแล้ว โอ้ยมามาหลาประจำมาหลาประจำ
ออกออกนอกน้ำเวลาเปิดบอล
ยิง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  บอกน้องเปิดมายาวๆหน่อยลูกอย่าไปที่เดิมเสียวไส้
อ่าเราได้เราได้
ทุ่มทุ่มให้พี่บุรีทุ่มพี่บุรีพี่บุรีเข้ามาบอล พี่บุรีนั่นละไปเลยนี่
ออนไป
ไปเลยนี่
ออนขึ้นรอ
ไปโอ้
โอ้
ลูกนี้ฟรีคิก
อยู่ในรถลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อะไร อะ อยู่ถุงอยู่ถุงนั่นแหละ อมยิ้มเขาอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่รู้กัน
ถุงถุงน้ำข้างบนนี่ไง
ไม่มี แต่น้ำ
หาดูเองพี่ป้อน
ออนไปลองหน้าดิออน
อยู่ในเซฟถุงเซเว่นนี่แหละหาดู
เอายาวเลยครับ
โอ้โห
หัว เยี่ยงขึ้นมาหน้าดิ
มาเบิ่งแม่
From Fireview's Brutal.
ข้าวอะไร งงเลย
ไม่เป็นไรลูกเอาไหมเอาไหม เรียบร้อย เอาเกมเดียวกับกรรมการซิ่งเอา
จัดได้หลายศิลปินมากมายนะครับคืนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมรับหน้าที่นำเสนอผลงานโปรโมทผลงานพี่ๆสักนิดหนึ่งในตรงนี้แล้วกันครับผมอาจารย์บอยสามชามา
ทีหนึ่งสี่สองทีหนึ่ง
จะรักให้บ้าบอบอให้เธอได้ใจ จะขอให้คนทำว่า เราเป็นสัก
บอกแล้วให้ตรวจบัตรกรรมการก่อน ไอพี่ตะกอเรื่องเมื่อไหร่ก็ได้
กรรมการกับรถผิดไปก็ไม่ถือไปเอา เอาไปกันแล้วก็เป็นหา ผู้ผา อีกหนึ่งลูก ยิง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  โค้ชเพิ่นจากยืนบ่เรื่องก็ยืนสามคนแล้วบัด
คนนั่งไม่ติดแล้วนะ
ไปผู้ผาไปโอ้เป็นผู้ผามัน โอ้ผู้นี้โอ้ยเตือนน้ำเบิ้ล
ปูเลีย
ต่อไปครับ คู่คือกัน ผู้นี้ไปผู้นี้
เมก้า
ไปเลย
เละ ยับซ้ำ ท้องเดี๋ยวก็ปวดท้องไปฉี่ก่อนไหม
คุณสุสี ทันทัน สวย
ไป
ไปยังมั้ง เดียว มาหาไปทุบเร็ว
เอา
เราได้เราได้
ออนขึ้นมาบอลดิขึ้นดิออนน่ะ เข้ามาดิ
เราได้เราได้
ลงมาขอบอลเพื่อนหน่อยดิ เอาเร็วๆผู้ผาเร็วๆดิ
เอาไม่ใช่เราเหรอ
พัดออก
อ๋อ
โดนเราทีมเราออก
อ๋อ
คู่ต่อไปนะครับลูกคู่ต่อไปมหาไถ่ภาคยู
อ๋อ
ไลออนไลออนดึงขา
สิบพบ พุทธพงศ์อลูมิเนียมนะครับ
โอ้โหที่
ขาไป เอาเอาเข้าสิ
คู่ต่อไปนะครับยูสิบมหาไถ่ภาคพบพุทธพงศ์อลูมิเนียมนะครับ
เขาได้วะ
เอาเราได้เราได้เราได้
จะหมดรอบแรกของเช้านี้นะครับ
อ๋อเตะสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่าย
เตรียมตัวได้เลยนะลูกเตรียมตัวได้เลย
โอ้ย
นึกว่าใครยังไม่เล่นนะลูก
เอาตัวหาตัวบ้าง
โอ้คุณดูดิ กำแพงดีกำแพง รอวิ่งเข้าไปซ้ำเลยลูกยิงแล้ววิ่งตามไปเลย
วิ่ง ไป วิ่งวิ่งไป วิ่ง เยี่ยมออน ออน ออน
เล่นไปเล่นไป
ไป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 บุรี
บุรียิง
โอ้ย
รอซ้ำรอซ้ำลูกรอซ้ำมากเลย โอ้ย เสียอะไรกับข้อเห็น หมดเสียง
เราได้เราได้เราได้ดิ เอา ออกแล้ว
โอ้ย ผมยังไปบุรี ไป ไปเองไปเองไปเลย
ไป โอ้ย วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไม่ใช่วันเสาร์ โอ้
เดี๋ยวทุ่มหัวโป้เป้าเลยเนี่ย
ไปไป
เลี้ยงไปเลย
ริมเส้นริมเส้นริมเส้น
บอลบอลมาบอลดิเอา ไป
ตู้ประตู เตะแรง
เออ
เอาบุรีเอาไหม
เต็มหน้าประตู
เอาคนละเสาเลยลูก
บอลรอซ้ำอยู่ข้างเสาบอล
โอ้ย
ลืมเดี๋ยวเบิ่งลูกบอล
เร็วเกินไป
เร็วลูกบอลเร็ว อย่าพบกันนะเอาไปลูกนี่ตรงนี้นี่ ลูกอย่ามองได้ลูก
เอาพง ไป เออ
เรียก ผมผมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยนี่ใกล้ๆนี่ละ
พร้อมซ้ายซ้าย
ซ้ายยิกซ้ายยิก เป็นของเขาแล้วนั่น
ไป เฮ้ย
ยิง
ไป ไป
ยิงยิง
เข้าเลย
นี่นี่นี่
แดงแดงแดง เออไป
ออกไปออกไป เตะแรงๆนั่นละ
ลอดนะคะลอดขาไล่ไล่อ่อน
ไป
โอ้โหไป
ยิง
เนี่ย สามเอียงเอาเอียงเนี่ย
เฮ้ยมันแรงเร็วดิ
ยังไม่ออกนะ ออกแล้วมันออกแล้ว ว่ากันพ่งไปติดฝุ่นแม่นบ่ได้ติดกันเนี่ย หัว เออยิงยิง โอ้ย เข้าไป
เออ
เฮ้ยขึ้นไปดิ ลงไปช่วยกันก่อนลูกลงไปช่วยกันก่อนลูก ไปดิ
วันดูตัวประกบด้วยอ้อนอ่ะ
เดี๋ยวดิ ไปไปไป ลงลูกลงมาลง
ไปค่ะไปค่ะยิงยิง พอแล้วพอมานั่งทางนี้สิมาทางนี้ พอแล้วใส่ขาได้แล้ว เก็บ เปิดออก
บอลขึ้นมาบอลดิ
ยิงบุรี ยิง เป็นจังไหนก็ว่า
บอลดูตัวบ้างบอลดูตัวบ้างดิ
ตัวผมปกป้อง
เหมือนกันมากเหมือนปกป้องมาก
ไป ไป แล้วพอ ไป อลันไปลูกอลันไปเลยอลันอลัน
ผมขึ้นหลังมาลูก
พี่แม่ก้าไป
แล้วก้าวหลังหลังลูก
โอ๊ยว่าง
โอ้คนละไซ
ไป
คนละไซ
ลอดขาเลยไลออน
เปิดมาบุรี
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
เราได้เราได้
บุรี
ป้องพอแล้วนะกินน้ำเปล่าลูก
เบิร์ดเบิร์ดเข้าไป
ไปเข้าเลย
เอาชิบหายแล้ว ประตูประตูเออ
ไปลูก
บุรีบุรีนั่นแหละ บุรียิงเลย
ยิงเลย โอ้ย
มันไก่พูด
ไป
จอจอ
เอาระยะเผาขน ป้องอีกห้านาทีต้องไปเตะไปแล้วครับ
พอแล้ว กินเยอะแล้วจุกโอ้ ห้าสามเออ ก่อนสวย กรรมการเราหลับตัวด้วยทั้งผิดป้าย
<laughs> ไม่
ทั้งตัดสิน
ไม่ได้เห็นเลย
แล้ว
โอ้ย
เออ
โอ้ยไปเร็วเร็ว
เออ
ทุ่มทุ่ม
อ้อนน้อง อย่าให้เขาบังดิอ้อนเออเบียด เขานอนทักหลัง
ระยะทำการอีกแล้ว
มันจะได้พักสักแมตช์ไหมเนี่ยแม่ความดันจะขึ้น
ต้องระยะทำการอีกแล้ว
เข้าเลยพี่บุรี
ไม่ต้องแรงมากลูกเดี๋ยวโดนคัน เบาๆ
วัดโอ้ย
โอเค